เดี๋ยวรบกวนคุณพี่นิดนึงนะครับ ขออนุญาตเก็บข้อมูลร้านของเรานิดนึงนะครับผม อันนี้พี่รู้จักร้านมานะรถบ้านของเรามาได้ยังไงครับ
อ๋อ เขาแนะนำมาครับ
มีคนแนะนำมา
ครับบางทีก็ดูใน TikTok อะไรเงี้ย
อืม ครับผมบ้านพี่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่สุราษฎร์ครับ
สุราษฎร์ธานีนะครับ
สุราษฎร์ธานีฮะ
แล้วเพราะอะไรพี่ถึงตัดสินใจซื้อรถกับร้านมานะรถบ้านของเรา
อ๋อรถสวยดีครับสภาพดี เออก็ชอบด้วยนะ บริการดีด้วยนะ
อืม ดูมาแล้วกี่ที่
ก็หลายที่เหมือนกันนะ
กี่ที่พี่ประมาณ
ประมาณ6-7ที่
6-7ที่เนาะ
ครับ
ไล่ดูมาเรื่อยๆไหม
ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ
ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็มาจบที่เรา
ครับ ครับ
อ่า ก็ราคาเป็นไงแพงไหมพี่
ก็ใช้ได้ดูได้ไม่แพงนะ
เปรียบเทียบมาบ้างแล้วเนาะพอ
รถสวย ครับครับ
จะรู้แล้วเนาะว่า
ครับ
ถือว่าก็ไม่แพง
ไม่แพงนะ
ไม่แพงแล้วได้รถสภาพดี
สภาพดี
ครับผมถ้ามี10คะแนนเต็มเนี่ยพี่ให้ร้านมานะรถบ้านของเรากี่คะแนน
8-9ฝั่งนู้นเลยเกือบ10นู่นเลย
อืมโอเค
อืม บริการดีด้วย
ครับผมหักไว้นิดนึงเพื่อไว้ใช้ก่อนเนาะ
เออ
อ่า
ก็ใช่
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ครับ